อีผู้หญิงใจร้าย อีสะใภ้ไม่เอาไหน ฉันไม่น่ามีแกเป็นสะใภ้เลย
คุณเพิ่งท้องได้แค่สามเดือน คุณกล้าเอาเด็กออกได้ยังไงอ่ะยังเหลือความเป็นคนอยู่ไหม
เฮ้ย ใจเย็นก่อนไหม
นี่ เงียบไปเลยนะแกมันก็แค่คนนอกอย่ามาเสือก
พอได้แล้ว ฉันไม่มีวันให้ลูกของฉันเนี่ยอยู่ในครอบครัวแบบนี้เด็ดขาด
ครอบครัวของผมมันเป็นยังไงฮะ มันไม่ดีตรงไหน
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ งั้นฉันจะทวนความจำให้นะ
อ่ะ กินซะ
เออแม่คะ หนูกำลังท้องอยู่นะคะ ทำไมแม่ถึงให้หนูกินมาม่าแบบนี้ทุกวันเลยคะ
นี่อย่าเลือกมากได้ไหมทุกวันนี้ฉันเหนื่อยกับการที่ต้องดูแลเธอจะแย่อยู่แล้วนะ ยังจะเลือกมากอีก
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะแม่ คือหนูได้กลิ่นมาม่าแล้วหนูอยากจะอ้วกมากเลยค่ะ
ฉันทำให้เธอกินเนี่ยมันก็ดีแค่ไหนแล้ว ยังจะเลือกกินอีก
แม่คะ คือหนูไม่ไหวจริงๆค่ะ หนูขอกินผลไม้แทนนะคะ
ไม่ได้ ผลไม้เนี่ยฉันจะเก็บไว้ให้ลูกชายฉันกิน คืนเธอกินเข้าไปแล้วก็อ้วกแตกกันพอดีเสียของเปล่าๆ อ้าว กินเข้าไปสิ น้อง แม่อุตส่าห์เดินทางไกลจากบ้านมา เพื่อจะมาดูแลเมียของแกแต่คิดไม่ถึงเลยทำไมเขาเกลียดแม่ถึงขนาดนี้ แม่ไม่ดีตรงไหนลูกแม่ไม่ดีตรงไหน
แม่ใจเย็นก่อนนะครับแม่ใจเย็นนะครับ ใจเย็นแม่
แม่ก็ใจร้ายแบบนี้
นี่แก้ม เธอทำบ้าอะไรของเธอ
แม่หลงต่างหาก
แม่ผม แม่ผมแล้วทำไม แม่ผมอุตส่าห์ดูแลคุณด้วยใจนะแก้ม ทั้งที่แม่อายุก็มากแล้ว ไม่รู้จักทดแทนบุญคุณบ้างเหรอ เอากางเกงผมไปซักให้ด้วย ซักให้สะอาดด้วยล่ะ ไม่งั้นผมใส่แล้วมันจะคัน
หลง ทำไมแม่แกทำกับแม่แบบนี้ แม่ดีกับเขาขนาดไหนทำไมเขาไม่เห็นความดีของแม่เลย
อ๋อ ก็นึกว่าเรื่องอะไร เรื่องแค่นี้เอง ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ทุกครั้งที่ฉันเห็นว่าคุณเป็นพ่อของเด็กเนี่ย ฉันรู้สึกขยะแขยงทุกครั้ง
เอ้ย มาที่โหแม่งโคตรช้าเลยวะ เออ เอามัน
หลง แก้มบอกให้หลงไปล้างจานตั้งนานแล้วนะ ทำไมยังไม่ไปอีกอะ
เออรู้แล้วนะเดี๋ยวไปล้างเอง สั่งอยู่ได้ อี
หลง ทำไมยังไม่ล้างจานอีกเนี่ย
อะไรนั่งหนาวะ จริงๆงานบ้านพวกนี้มันก็เป็นหน้าที่ของผู้หญิงอยู่แล้วปะ แล้วที่ผมยอมช่วยคุณอ่ะ มันก็ดีแค่ไหนแล้วแก้ม
ช่วยเหรอ ช่วยอะไรอะ เวลาที่คุณกินข้าวเนี่ย คุณไม่ต้องใช้จานหรือไง ไหนก่อนแต่งงานเนี่ย เราตกลงกันว่างานบ้านทุกอย่างเนี่ย เราจะช่วยกันทำไง
นั่นมันก่อนแต่งงาน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ จะไปไหนก็ไปดิน่ารำคาญว่ะเบื่อด้วย ขี้บ่นจัง เออ นั่นแหละนั่นแหละ
หลง นี่มันหมายความว่าไงอะ ทำไมถึงได้มีใบเสร็จโรงแรมด้วย
เป็นบ้าอะไรอีกเนี่ย ถามอะไรเยอะแยะ
แต่วันนั้นเนี่ยคุณบอกฉันว่าคุณจะไปประชุมนี่ แล้วทำไม ใบเสร็จโรงแรมนี้มาอยู่ในกระเป๋าเสื้อคุณอะ
ก็วันนั้นแม่ผมบอกว่าเขาไม่เคยพักโรงแรมแพงๆไง ผมก็เลยพาแม่ไปพักก็แค่นั้นอะ ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณก็ลงไปถามแม่ผมเองแล้วกัน แม่ครับ
อืม
ผมขอให้แม่ช่วยปิดบังเรื่องที่ผมออกไปข้างนอกได้ไหมครับ ถ้าแม่ทำเป็นไม่รู้เนี่ย แก้มเขาจะไม่รู้เด็ดขาดนะครับ
ได้สิลูกแหมก็ลูกแม่เสน่ห์แรงแบบเนี้ยผู้หญิงที่ไหนเห็นก็ยอมหวั่นไหวบ้างแหละ
แม่ก็พูดเกินไปครับ
นี่ แต่ลูกอะอย่าทำเกินไปนะเดี๋ยวพี่แกนะมันจะสงสัยเอา
แม่สบายใจได้เลยนะครับ ตอนนี้แก้มเขากำลังท้องอยู่ เขาไม่กล้าหย่ากับผมหรอกนะครับ นอกจากผมแล้วเนี่ย คงไม่มีใครเอาเธอแล้วครับ
ลูกก็อย่ามั่นใจเกินไป
ผมมั่นใจอยู่แล้วแม่ไม่มีใครเอาเธอหรอกนอกจากผมเนี่ย
ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ย สิ่งที่ทำให้ฉันเสียใจมากที่สุด คือการที่ฉันได้แต่งงานกับคุณ
ก็ดี งั้นก็หย่ากันเลยไหม
ได้สิ ฉันกำลังต้องการอยู่พอดีเลย
แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ ว่าคนอย่างผมเนี่ย ถ้าหย่ากับคุณแล้วผมหาผู้หญิงที่สวยกว่าคุณได้เป็นร้อย แต่กับผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยนะ นอกจากเคยหย่ากับผัวไม่พอ ยังเคยเอาเด็กออกอีก คนแก่อายุหกสิบ ยังไม่กล้าเอาคุณเลยมั้ง
โอ้ยทนฟังไม่ไหวแล้วเว้ย
น้อง
นี่มึงยังมีความเป็นลูกชายอยู่ไหม ที่เพื่อนกูต้องเอาเด็กออกเนี่ยเพราะมีพ่อเหี้ยแบบมึงไง แถมมีแม่ผัวต้อแหละ อีแก้ม มึงหย่าไปเลยนะเดี๋ยวกูอยู่ข้างมึงเอง
ได้สิ อยากหย่านักใช่ไหมถ้าอย่างนั้นแกต้องคืนสินสอดทั้งหมดมาให้ฉันก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันไม่ยอมให้ลูกชายฉันหย่ากับแกแน่ๆ
ใช่
เกือบลืมไปเลยอะ ว่าที่บ้านคุณเนี่ย ให้สินสอดฉันแค่ห้าหมื่น คนอย่างคุณเนี่ย ไม่เหมาะสมกับฉันด้วยซ้ำ ได้ ฉันจะคืนสินสอดให้ทุกบาททุกสตางค์ให้มันครบ แต่พวกเราเนี่ยอย่าได้เจอเจอกันอีกเลย
ไปเถอะแก้มแกทนอยู่กับคนพวกนี้เลย นี่มันนรกชัดๆ
กล้าหย่าได้ยังไงวะ มันจะไปไหนรอด
จู แกว่า ฉันตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วแก แกคิดมากเลยนะ
แล้ว ถ้าเกิดว่าลูกฉันเกิดมาแล้วเขารู้ว่าไม่มีพ่อล่ะ
แก แกเก่งจะตาย แกสอนลูกแกได้อยู่แล้ว แล้วสมัยนี้เนี่ยโลกมันเปิดกว้างมาก แล้วที่แกหย่ากับมันไปเนี่ย เผลอๆแกอาจจะเจอผู้ชายที่ดีกว่ามันเป็นร้อยเป็นพันเท่าก็ได้นะ แล้วที่แกโกหกมันไปว่าแกเอาลูกออก มันก็ถูกแล้วด้วย แกไม่ควรต้องให้ลูกแกมาเจอพ่อเร็วๆแบบนั้น เชื่อฉันเถอะ
อืม ขอบใจแกมากเลยนะ ที่คอยอยู่ข้างๆฉันตลอดอะ
สู้ๆนะแก ไม่ว่าจะยังไงเนี่ย แกจะมีฉันอยู่ข้างๆเสมอ ฉันจะอยู่เคียงข้างแกเอง